Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า เป็นสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่อย่างเต็มที่ เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของนักขับขี่ในยุคใหม่ รุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่สกูตเตอร์ที่เน้นการใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับการออกแบบที่ดึงดูดสายตาและฟีเจอร์ที่ทันสมัยที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกลมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหายานพาหนะที่มีทั้งความสปอร์ตและความสะดวกสบาย Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า จึงถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง การออกแบบของ Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ยังคงคอนเซปต์สปอร์ต Grand Tourer ที่เด่นชัดด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและรูปทรงที่ดูบึกบึน โดยเฉพาะกระจังหน้าใหม่ที่มีความทันสมัยและล้ำสมัยมากขึ้น โดยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ไม่เพียงแต่ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้น แต่ยังช่วยเสริมให้ตัวรถดูดุดันขึ้นอีกด้วย การออกแบบที่เรียบหรูแต่แข็งแรงยังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบใหม่ เพิ่มความนุ่มนวลในทุกการขับขี่ นอกจากนี้พื้นที่ใต้เบาะยังได้รับการปรับให้สามารถเก็บของได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดี่ยวที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด ยี่สิบเก้าจุดห้า นิวตันเมตร ซึ่งทำให้การขับขี่ในเมืองหรือบนถนนทางไกลเป็นเรื่องง่ายและสนุกสนาน เครื่องยนต์ของ XMAX สามร้อย ยังได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีความสมดุลระหว่างการประหยัดน้ำมันและการให้พลังแรงม้าอย่างเต็มที่ ที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อน ซี วี ที ที่มีประสิทธิภาพช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์มีความลื่นไหลและตอบสนองได้ดีในทุกสถานการณ์นะ Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์นักขับขี่ในทุกมิติ เริ่มจากหน้าจอ แอล ซี ดี แบบดิจิตอลที่สามารถแสดงข้อมูลที่สำคัญ เช่นความเร็ว ระยะทาง อุณหภูมิ และข้อมูลการขับขี่อื่น ๆ ได้อย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยสามารถปรับแต่งโหมดการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control System ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยการตรวจจับสภาพถนนและปรับการส่งกำลังจากเครื่องยนต์เพื่อป้องกันไม่ให้ล้อหมุนฟรีในสภาวะที่มีการลื่น หนึ่งในจุดเด่นของ Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือระบบกันสะเทือนที่ได้รับการพัฒนาเพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าใช้โช้คอัพเทเลสโคปิกแบบหัวกลับ Upside Down Fork ซึ่งช่วยให้การยึดเกาะถนนดีขึ้นและลดการสั่นสะเทือนขณะขับขี่ ส่วนด้านหลังใช้ระบบกันสะเทือนแบบคู่ Dual Shock Absorber ซึ่งปรับได้ในหลายระดับเพื่อให้ตอบสนองกับทุกสภาพถนน นอกจากนี้ระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการหยุดรถทันทีหรือขับขี่ในสภาพถนนเปียกลื่น Yamaha XMAX สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า นับว่าเป็นสกูตเตอร์ที่มีการอัปเกรดในหลายด้านทั้งแง่ขององค์การออกแบบ สมรรถนะ และฟีเจอร์เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตัวรถยังคงความสปอร์ตและสะดวกสบายในการขับขี่ระยะไกลได้อย่าง